สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขสุคนเสมอสุบอนพบกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็แม่น้องแทนมางานบุญพี่น้องเอ้ย มางานแจกในบ้านนี่แหละน้องแทนก็ ให้เขาน้องเอิดเอาเมื่อบ้านแล้วเมื่อบ้านโนนสูงเมื่อหรือเมื่อบ้านนาโมงกันแหละ ได้ยินว่ามื้อนี้ก็บุญบ้านนาโมงคือกันพี่น้องเอ้ย มื้อเดียวกันเลยแม่น้องแทนเลยบ่ได้เมื่อพี่น้อง เพราะว่า มันเป็นมื้อเดียวกันให้แต่น้องแทนเมื่อ ในงานก็ อันนั้นอยู่พี่น้องในงานก็คนหลายอยู่ ช่วงเช้าเนาะพี่น้องกำลังพากันกินข้าว ทางนี้นะแม่ครัวพี่น้องเอ้ย ป้าพากันกินหยังเนาะคือแซ่บคือนัวกันแท้
กินพันข้าวปุ้น
กินพันข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
อันนี้นะมันห้างเงินได้อีกหานี่นะ
โอ้ ไอ้น้องบ่ผูกคน
สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวปุ้นนะพี่น้องเด้อ
ห้วยสมหวานนั่นแล้วล่ะบ่
แล้วเพิ่นเฮ็ดอยู่มุมนี้เอิ้นเอาอยู่ใน
บ่จะก่อนลงวัดฮะ
แล้ว
ถามป้าได้เฮ้ย
นี่
สมหวานเฮ้ย
น้องพ้นกินหยังเนาะน้องพ้นนี่เนาะ
น้องพ้นกินหยังน้องพ้นกินแจ่วหวานพี่น้องเอ้ย กินแจ่วหวานกันไม่เท่า ว่าที่ย่าลูกอันว่าที่ย่าไม่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกับอันลูกไผ่ลูกไผ่นั่งค้า
ทางนี้คั่วไก่พี่น้องบรรยากาศในงานก็ บ่เงียบบ่เหงาดอกพี่น้องเอ้ย ทางนี้ล้างถ้วย ทางกูจักเพิ่นพากันเฮ็ดหยังอาจสิคั่วอิหยังอย่างหนึ่งนั่นแหละ อาจสิคั่วซี้นคั่วไข่เนาะ
ใช้ผักอะไรว่าผักสะก้อน
อันนี้ต้มกระดูกงัว บรรยากาศในงานก็ตากแดดไปนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามหนาว ยามหนาวก็ตากแดดไปนำ ตำหุ่งโคกยากพี่น้อง
โอ้ยมันก็เสียกำลังใจกูตับเลยเนาะ สิบอกสิแม่มึงอย่าบอก แซ่บก็ว่าแซ่บ
มันบ่แซ่บแต่บ่แซ่บมันสิ เอ๊ะเขามาถ่ายเอาตอน
ใหญ่กับผู้ดีแซ่บ
ป้าพี่น้องตำหุ่งโคกยาก
แห้งกระเต็กแล้วยังไง
ที่ออกสหรัฐดอก
<laughs>
หัวเลยออก
พี่น้องเอ้ย แม่
อาชีพ
แม่แซ่บ
เบ้า
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บบ่ ฮะ เดี๋ยวใช้เติมไม้สักก้อน เติมนัวๆก่อน
โดยการผง โดยการผงนัว
แสดงเข้ามาเข้ามา บ่กล้าเข้ามาได้เสือแดงนะ เติมกันก็น้อยหนึง
แสดงว่าใจคือจะไล่เนาะ
แสดงว่าแม่ค้านี่ เดี๋ยวเบิ่งก็ฮู้แล้วเนาะ
ยังว่าบอกให้แสดงเข้ามาอยู่เดี๋ยวนี้นะ
มันก็บ่ปกติแหละ
คนตำนี่มันบ่ปกติเดี๋ยวนี้
ต้องเฮ็ดดูดิ โอ้มันได้เขาแตก
ย่านตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
เอาให้ลองมาอีกดู เอาอีกหน่อย
พี่น้อง น้ำลายแตกถิ่มน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
กูก็ย่องร้าน เฮาก็ย่องร้านเฮาเองเลย
จะมาแต่เช้าผู้พี่ จะมาแต่ เพิ่นก็อาจสิเคยเห็นเนาะ เคยเห็นเป็นบางคน บางคนก็บ่เคยเห็นนะพี่น้อง บางคนก็อาจสิเคยเห็น บางคนก็บ่เคยเห็น
หาเกลือเลยบ่เห็น
เอา แค่นี้บ่มีบ่ซะ ใส่หาซีมปลามาตำนะ
ได้ไป ได้ดอกหาคนเอาเลย โอ้ยมันสิไหว
นี่หยัง มีนะ นั่นได้แต่กระสอบผักนะป้านะ
ในบ้านเฮานี่แหละ
อ้าว ว่างนี่จักหน่อยมันก็ห่มเนาะ ห่มเบิดมื้อ คือเพิ่นยังสิย้ายมาอยู่ ย้ายเข้ามา
นี่ตูดมาทางนี้ ตูดขึ้นมาทางนี้
เตรียมตูดมานี่เฮานะ ได้แต่บ่ค้างบ่
ป๊าด ถุงหอมพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย สิไปไว้ไส มันยังสิบ่เหี่ย หามดิ เออ สิหามบ่ อ้าว จะเฮาผู้ชายมาหามเลย โอ้ย ผู้หญิง
แป๊บนึง
กำลังหามเตียงพี่น้องเอ้ย
นี่มันสิห่มเบิดมื้ออยู่นี่ ดูนี่ จักหน่อยมันก็ห่ม ค่อยเอากว่าที่
ทางนี้มีแต่สาวๆ อันล้างถ้วยล้างบ่วง
เด็ดเนาะ
ลาบซี้นพี่น้องเอ้ย ลาบสุกกับลาบดิบ
คุ้มเครื่องตายคนละบ่ ยังบ่เห็นดอก เอ้า ยังบ่มีเสียง
ใส่ถ้วยเดียว โอ้ แนวกินเขาเจ้าใส่ถุงยางให้ ฮะ ใส่ถุงยางให้แม่ เอาใส่ถุงยางเอา
บ่
อยู่ในบ้านแม่น้องแทนก็มีแต่น้องแทนผู้เดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่แบบที่ตั้งช่องยูทูบนี่ก็ได้ บ่มีไผ บ่มีบ้านใด ก็มีแต่บ้านแม่น้องแทนนี่แหละ มีแต่อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย เจ๊อ้อยเพิ่นกำลังช่วยข้าว
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นช่วยข้าวอันเฮ็ดข้าวเพลพี่น้องเอ้ย มาซอยงานพี่น้อง พี่น้อง
มาซอยงาน แม่น้องแทนขอเป็นตากล้องซะก่อนนะพี่น้อง อย่าเพิ่งว่าแม่น้องแทนได้แม่ ได้แม่น้องแทนก็สิซอยงานแล้ว แม่น้องแทนก็พอแต่เพราะว่าช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนให้แม่น้องแทน อันนั้นอยู่
อาทานเบิดไม่ไง